หากคุณมีไขมันหน้าท้อง นี่คือวิธีกำจัดมัน บอกเลยว่าได้ผลดีมากๆ การจัดการไขมันส่วนเกินบนหน้าท้อง เป็นหนึ่งสิ่งที่ยากมาก และหากคุณต้องการมีหน้าท้องที่ราบเรียบ คุณต้องออกกำลังกายอย่างหนัก เพื่อกำจัดไขมันบริเวณหน้าท้องออกไป อาหารและผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยลดน้ำหนัก และเผาผลาญไขมันหน้าท้องมีขายอยู่มากมาย แต่บางครั้ง ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่คิดไว้ และยังมีราคาแพงมาก ดังนั้นคำถามที่เกิดขึ้นคือ จะทำอย่างไรเพื่อที่จะกำจัดไขมันหน้าท้องโดยไม่ต้องเสียเงินแพงๆ และให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ และวันนี้เรามีคำแนะนำสำหรับกำจัดไขมันหน้าท้องให้กับคุณ โดยการทำท่าครั้น การบริหารร่างกายด้วยท่าครั้น ไม่ได้ช่วยลดไขมันหน้าท้องให้กับคุณ แต่มันจะสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณให้แข็งแรง การบริหารด้วยท่านี้ จะเน้นการสร้างมวลกล้ามเนื้อและป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อ อีกทั้งยังกระตุ้นให้การสูญเสียน้ำหนัก รวมถึงการออกกำลังกายด้วยท่าสควอชและท่าเดดลิฟต์จะช่วยให้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง และกล้ามเนื้อหน้าท้อง เอว ลดขนาดลงและแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ การกินอาหารเพื่อสุขภาพ เพิ่มปริมาณผักและผลไม้ให้มากขึ้น หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและไขมัน จะช่วยกำจัดไขมันหน้าท้องของคุณ ให้หายไปอย่างแน่นอน อ้างอิง tdhealthyfood.com แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ